ก็สวัสดีน้องจืดกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมากับตำนานผลใหม่กันนะครับซึ่งนี่ไม่ใช่ผลใหม่อะไรหรอกนะครับก็คือผลความมืดนั่นเองนะครับผมที่ใช้อยู่ในตอนนี้ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะใช้ผลความมืดเนี่ยในการฆ่าคนอื่นนะครับและจะมาดูกันนะครับว่าผลความมืดเนี่ยแม่งจะโหดขนาดไหนนะครับผมถ้าใครพร้อมไปดูเนี่ยพี่ก็เชื่อนะครับว่าทุกๆคนอยากจะดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้ผมก็พยายามทำคลิปขึ้นมาให้ทุกๆคนดูกันด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับใครที่ช่วยเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคไปดูคลิปกันได้เลย Let's go ผมเจอคนแล้วครับเขากำลังสู้กันอยู่ นั่นแหละครับผมเขาน่าจะเป็นสิบเอ็ดล้านนะครับผมเดี๋ยวผมไปสู้กับสิบเอ็ดล้านดีกว่าเจอสิบเอ็ดล้านแล้วครับเขาใช้ผลโมจิครับผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะชนะเขาได้หรือเปล่าพอดีแบบผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย เรียบร้อยครับ เหมือนเขาก็โดนนะครับผมผมกำลังปึ๊บโดนครับ โดนโดน โดนครับผม อุ้ยผมโดนครับ หลบคอมโบตึงๆอืมเรียบร้อย เขาจะตายแล้วครับผม เปิดเผ่าวีสี่ไปทีนึง เรียบร้อยครับเขาเปิดเผ่าวีสี่ผมก็เปิดครับผม อยู่ไหนเอ่ย เขาหนีครับ ตอนนี้เขาวิ่งนะครับผมก็น่าจะ ก็แบบตำนานผมก็โหดเกินไปนะครับพอดีผมก็เล่นผลนี้มานานนะครับในเมื่อก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ยังแบบมีฝีมือหลงเหลืออยู่บ้างนะ อืมนี่นี่ โอ๊ยโดนได้ไงวะเนี่ย เอ้า นี่ไม่เป็นไรครับผมเป็นเพราะว่าผมประมาทเกินไปนะครับที่แบบว่าไม่ดูดีๆก็คิดว่าตัวเองแบบสู้เขาไหวนะครับพอดีแบบผลโมจิมันก็เป็นผลที่แบบ combo one shot ตายผมก็ลืมไปแต่พอเขาหนีอย่างนี้เขาก็ไม่ออกมาอีกเลยนะครับ <laughs> อุ้ยนี่ไงผมเจอแล้วครับเขาสู้กันอยู่สองคนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเข้าไปเสือกเลยทันทีนะครับพอดีผมทำคลิปนะครับผมก็เลยไม่แคร์ <laughs> เฮ้ยสวัสดีหนุ่ม ขอยุ่งได้เปล่า เรียบร้อยครับเสร็จหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็กำลังโดนผมระยำนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ระยำอะไรล่ะโอ้โหไม่เงยปิงเด็กเซิร์ฟเซิร์ฟ ping ไม่เซิร์ฟ ping ไม่ค่อย work นะครับ ผมจัดชุด combo ไม่ค่อยเป็นแล้วเดแบบเมื่อก่อนผมก็เคยใช้นะไอ แบบเป็นผลอย่างเงี้ย เฮ้ย เหมือนเขาจะเปิดเผ่า วี สี่ เลยนะครับผม เฮ้ยดึงไม่โดนแน่ เล่นในโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ยคนนี้ผมรู้สึกนะ อุ้ยแน่เผ่า วี สี่ นี่โกงจริงๆเลยครับ ผมไม่ชอบเลยเผ่า วี สี่ เนี่ย โดนไปครับ อุ้ยหลบได้อืมหลบได้อะหนุ่ม เรียบร้อยครับโดนเต็มๆปึ๊บ เขาเปิดเผาสวนนะครับผมแต่ว่า เผาไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับผมพอดีผมก็ ต่อเขาอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องห่วง จะไปไหนเอ่ย อุ้ยเขาหนีไม่หยุดเลยครับขนาดเปิดเผา วี สี่ เนี่ยเผา วี สี่ เขาโกงกว่าผมอีกนะผมพูดตรงๆนะ ดูลงน้ำนะครับน่าจะลงน้ำนะครับไม่สู้เลยครับเขากลัวครับผม เรียบร้อยครับผมเขาไม่น่าอยากจะสู้กับผมครับสงสัย ปอดแหกครับผมว่าไปคนต่อไปดีกว่าคนนี้แบบว่าไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่อะครับพอดีเครื่องไม่ค่อยติดอุ้ยมาแล้วครับผมตอนนี้มาเจอคนที่สี่แล้วนะครับเนื่องจากเมื่อตอนที่แล้วนะครับแล้วก็ เขาก็หนีนะครับซึ่งตอนนี้ผมมาเจอกับสิบสองล้านนะครับผมกับสามล้านเขาสู้กันอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รออะไรครับเสือกเลยดีกว่า ดีพวก ขอจุนนะครับ ขอจุนนะครับขอขอแบบจุนนะครับผมพอดี มีเรื่องครับผม เรื่องนี้ไม่ใช่อะไรนะครับคือผมอัดคลิปครับ <laughs> นี่เน่อ้าวเฮ้ยเหมือนเขาจะช่วยกันด้วยว่ะ นั้นคนเลือดน้อยอยากโดนก่อนใช่ปะล่ะได้ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ อุ้ยดูเขาลุมครับ เจ็บจี๊สเลยอ่ะเจ็บจี๊สเลยครับ อุ้ยแปลงร่างเลยครับแปลงร่างหมดเลยครับ อุ้ย ผมเสียเปรียบแล้วเนี่ยเขาเป็นผลแสงอะ ตายครับติดผมครับโดนรัด อุ้ย ชิเป่งแล้วคอมโบอุ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคอมโบอุ้ยแรงมาก อุ้ยแรงมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงจริงครับแรงมากแรงมากเลย แรงเวอร์ เรียบร้อยครับดูดเลือดไปก่อน ถอยนิดหน่อยครับต้องตั้งหลักครับ อุ้ยโอ้โห แรงมากครับผมโอ้โหโดนเล่นเลย โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหมือนผมโดนลุมเลยอะ ต้องรีบออกมาจากวงนะครับพอดีผลแสงมันแรงมากเลย แถมเขามีค่าหัวที่เยอะกว่าผมด้วยในมารีนะ อุ้ย เหมือนโดนลุมเลยอ่ะ ไม่แบบเหมือนโดนลุมจริงๆเลยนะครับ เขาปล่อยนะครับสงสัยแบบเห็นแล้วผมโดนลุมนะครับ ดีแล้ว ผมจะได้ฆ่าเขาให้ตาย แต่ดูจากทรงเขาน่าจะไม่ตายนะครับ เรียบร้อยครับผมแตกเออเขาจะเอาต่อเลยครับผมเขาไม่แบบ ไม่ไม่ให้ผมไม่นี่เลยครับ เขาไม่ให้ผม reset เลยครับผม นี่ แบบเขาอยากเสียเปรียบนะครับ อุ้ยโอ้ ยังมีอยู่เหรอ ยังมีอยู่เหรอโปเนี่ย เฮ้ยเขายังมีโปรไอ้นี่อยู่เหรอ เฮ้ยโปรแฮก มีเหรอ ยังมีเหรอเอาดี ยังมีโปรแฮกอยู่อีกครับผม แฮกไอ้เชี่ยแฮกโอ้โห อุ้ยตายแล้วครับ แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ my god ใครวะเนี่ย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันมีคนเยอะจังวะ ที่แท้เขาเข้ามาลุมผมครับ เรียบร้อยครับตายหนึ่งคน เหลือคนนี้เนาะ เรียบร้อยครับตายเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห ผล Dark โคตรโหด แน่ โหดขนาดนี้ต้องเล่นกันแล้วแหละเอาว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ตำนานผล Dark ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ากับตำราผลใหม่นะครับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย